บัดได้แท้มันไปไล่เล่นบักเสียกินหมูส่วนตัวปล่อยให้อีของกูแหงคอแหงคอดบ่สนใจมาหยอดต่อน้ำต่อไฟย้อนไปอยู่ไปไทยหน้าของน้องทานเมื่อนี่มาคิดอ่านอัดอันตันใจส่วนตัวแม่เหตุจังใดก็ต้องไปให้เห็นให้หูมันอยากเห็นบทบูของอีมานี่ปัญหานี่ต้องสั่งกันด้วยลำแข็ง <laughs> มันเป็นจังไดล่ะแม่เออเดี๋ยวนี้คุ้มไต้คุ้มเหนือเขากะซาอืมซาว่าจังไดซาว่าบักคุณยายบันธนาเออหน่อยนึงกะลิดแลดเข่าห้องแอร์หน่อยนึงกะลิดแลดเข่าห่างเส้นทันกับอีผู้ซอยท่องแผ่นน้อยบ่ได้มือนี้ เออมันเป็นจังไดมือนี้เป็นจังไดต้องนำไปมั่งมันเบิ่งมือนี้มันเป็นจังไดเออได้ยินแต่อีบุหงามาซอมันไปใส่มือนี้คือบ่เห็นหน้าเห็นตางาออกมาหาใหญ่เบิ่งกันน่ะล่ะ
เอาล่ะปลาลาแก้มเจ้าปลาลาอีบุงาคนซาเหนือไตเขาจา คนเขาใส่ฉายาว่าอีงาปากมาย้อนว่าตัวผู้ขามักเสือกเรื่องคนมันเป็นมาแต่ดนสันด่านแต่เก่าสีให้นั่งอยู่เป่าเป่ากะง่วงเหงาหานอนเบาพื้นคนจัดตอนออกเป็นฉากฉากหาลังเทือได้เสียเงินย้อนปากหลายครั้งหลายที่ย้อนตู้แม่ยายมีว่าเล่าหลักไก่จนเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเฮือนกำนั้นแต่ว่าทั้งตัวฉันกะบ่มีหยุดย่อนถือว่าการพักผ่อนข่อยกะบ่ได้สนท่านได้เว้าพื้นคนมันปานกินแหวบ่ได้เว้าเบิ่งแล้วนอนใดไข้ตีเป็นอาการดีดีกะทิกทิกฮอนฮอนหลังนี่กะบ่ติดบอนไข่ไข่หนาวหนาวท่านได้เว้าพื้นคนกะโหลดเศร้าเอาสาซื่อซื่อเดี๋ยวนี้ได้ข่าวใหม่มาปือฮอนฮอนแดงแดงมันเป็นเรื่องใหญ่แห้งข่าวดังใหม่ๆข่าวของพ่อผู้ใหญ่หลักเล่นเลขาเอียงเสียงของคนสามาจนเป็นเซลซัวถึงเวลาแล้วตัวต้องออกทำการต้องกระจายข่าวสารให้เบิดทุกที่ต้องเอาไปซอพี่แจ้งเอื่อยมันนี่ว่าพวกเราหลักนี้บ้านเล็กบ้านน้อยมันหน้าที่ของข่อยสืบปันโคนั้นงานประจำของฉันกะเงินเดือนบ่เกี่ยวเอื่อยเอ้ยเอื่อยข่อยก็บ่อยากเว้าดอกข่อยละบ่อยากเว้าเลยบักหอยมันเอามันมีหัวเอื่อย
บอกหอยเน่าหามอย่างจังสิมีหัวสร้างหาว่ากูเงินแท้
บักหอยนี่ล่ะ
มันเป็นจังไดเบ้าสุกฟังมันแมนคือบ่แมนนี่ล่ะ
เออเอื่อยเดี๋ยวนี้ตัวสิบบ้านซาหาบ้านลือบ้านใต้เปิ้นกะซาบ้านเหนือเปิ้นกะซาซาว่าจังไดวาติซาว่าผู้ใหญ่บ้านท่าหน้านี่เล่นกับเลขาห้องแปนน้อยสันเดข่อยละบ่อยากเว้าพ่อเม็ดเอื้อยผู้น่ะมันไปยุดรีสอร์ทเดชอุดมผู้น่ะ
ซา ว่าแม่นแต่มึงได้ยินเอี้ยแกได้ยินล่ะ
อืม
แต่เป็นมึงปากเป็น
เอา
แม่นบ่มึงมึงเว้าเล่นมึงเว้าอีหลี
เว้าอีหลี
คันเว้าอีหลีมึงมึงพาใหญ่ไปน้ำยองมันได้บ่
ไปเลยเว้าแล้วกับไปเลย
ว่าแล้วบักลงไปใส่บุลา
ไปใส่ละเอีย
ลูกกับพี่ผู้เดียวพอกับบ่มาเฮียนจักเทีย จักว่ากูเสียจังไหนลงเอ้ยออกมาหาแม่แน่ลูก
ครับแม่
เป็นจังไหนจะมาลีหนาลีตาปันลิ้นแท้ยักไม่แม่บอกน้ำกันนะคำ
คุณแม่มีข่าวดีมาบอก
ข้าวดียังมาถึงแล้วนั่นที่หนึ่งตี
ขอเงินแหน่
เฮ้ย
อ้าว
กูให้ห้าบาทแต่จะส่งการมึงใส่เบิดแล้วที่
โอ้ยให้แต่โชคการกูซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หมากินกับบ่เอี่ยม
จักบาทจะเอาลูกเลยดิพอสูจักมาไปใส่ กูได้ยินเขาซากลุ่มใจกลุ่มเหนือเขาซาวาอยู่รีสอร์ทเดชอุดมเดชอุดมรีสอร์ทมื้อนี้แกกูสิพามึงไปนั่งเงียนเมามันมื้อนี้กูพาไปขันข้อเอาเงินเลยมื้อนี้
ไปนั่งเลยครับแม่
อ่าไปไหนไปเลยมื้อนี้ไป เป็นจังไหนกับว่าใดบักลามื้อนี้เออ ธรรมดาเพิ่นว่าเสียท้องทอหัวบ่เสียผัวให้ไผ ปาดปิโทสิว่ากูสิได้บักพนากูม่อมเหล่าเก็บไตแหมเออมิฉะนั้นบ่ให้หลุดมือไปแต่แท้เออ น้ำเมียนเมามันลาเข้ามาไปน้ำกันแล้ว เอาฮันนี่มาสุนไหลเดมาสุนไหลเดจนยังบ่อยู่ผัวไปลักเล่นสู่เมียหน่อยอยู่แฝงข้าวพอแจ้งหูทั่วหัวเมืองเลืองกำลังแดงแดงมาแหงสุนนอป่าหัวตัวดีมันมาทำใครหน้าหาสู้สู่ไม่ละมือนี้บ่ได้สิน้ำไงคนต่อให้พ่อพ่อแจ้งข่าวทางฉันลังมันขาหัวใจและบ่มีอันฟันเอาผ่อนอีท้องแป่นดักเหี่ยวสิตัดเสียวเมื่อนี้เศร้ายุ่งเกี่ยวพัน หัวฉันใครเอาไปไม่ได้ หัวฉันใครเอาไปไม่ได้ถ้าใครอยากตายก็ให้มาลองดู เหมือนเถิดนะพวกอีหนู เหมือนเถิดนะพวกอีหนูใครคิดเป็นชู้ต้องตายคนละทางใครคิดเป็นชู้ต้องตายคนละทางสิน้ำไปมั่งเอาตีแม่ไปมั่งเอาตีแม่บ่ย่านดอกว่าแพ้ขันสู่สู่ทางน้ำไปมั่งในอุกคู่ของสิน้ำจนเห็นไหลตำน้ำลาล่องตีลาอยากเห็นดีแม่แกมันต้องตายแท้แท้ไผห้ามบ่ฟัง เอาไปบักลาไป เอาบัด